ครับวันนี้เรามาพูดถึง เหรียญหลวงพ่อเสาร์ วัดดอนหญ้านาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านนี้จะมีอยู่2เนื้อนะครับ ที่เขาพูดกันที่เจอกันก็จะมีเหรียญเนื้อเงิน กับเหรียญเนื้อกระไหลทอง จำนวนการสร้างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับว่าเหรียญเนื้อเงินนี้สร้างกี่เหรียญเหรียญเนื้อกระไหลทองนี้สร้างกี่เหรียญ นะครับ ช่วงที่หลวงพ่ออยู่พัฒนาวัดนะครับเหรียญรุ่นนี้อาจจะมีกล่องบ้างไม่มีกล่องบ้าง แล้วแต่ตอนที่ช่วงไปหาหลวงพ่อนะครับอาจจะได้กล่องอาจจะไม่มีกล่อง หรือบางเหรียญมีจาน หรือไม่มีจานแล้วแต่ว่าใครสะดวกหรือใครเจอหลวงพ่อให้หลวงพ่อจานให้นะครับก็รับกับมือกับหลวงพ่อนะครับเหรียญรุ่นแรกของท่านนี้ประสบการณ์สูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแคล้วคลาด คงกระพัน ก็เมตตามีเสริมคนในพื้นที่ต่างรู้กันดีนะครับ บางคนก็ไปลองหลังวัดปืนแตกก็มีนะครับหรือเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุนี่ครับก็มีลูกศิษย์ลูกหา มามีข่าวกันเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าใครมีโอกาสเก็บได้ก็รีบเก็บนะครับอนาคตอาจจะหายากเพราะตอนนี้ ก็ยังไม่มีปลอมออกมานะครับเหรียญสวยงามนะครับ น่าเสาะแสวงหาราคาก็ ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับถ้ามีโอกาสก็รีบเก็บไว้ซะ เพราะหลวงพ่อท่านเก่งจริงๆครับ